นะเวลาเวลาเวลาขึ้นมานั่งไลฟ์อยู่คนเดียวนะคะจะได้มีหายดูน้อยลง อืม นะคะคุณปฏิมากรศรีสันนะคะขอบคุณนะคะที่ สวัสดีค่ะนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมาหนองกุ้งนะขอบคุณมากๆค่ะ เอ่อโทรศัพท์มันไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> เมื่อกี้คิดว่าคุณสาไปแล้วเพราะว่าเออไม่มีโฟไม่ไม่มีไอ้ดวงตาขึ้น เนี่ยมันกลัวว่าจะมันเหมือนเหมือนครั้งที่แล้วนะคุณสาที่มันได้สอง สาว่าตอนไลฟ์นั่งพูดกับเพื่อนดีกว่าค่ะ สาว่าตอนไลฟ์นั่งพูดกับเพื่อนดีกว่าค่ะ คลิปเรียวใช่ไหม คลิปเรียวเนี่ยเป็นคลิปที่ไม่มีเสียงนะ ก็บางคนก็บอกว่าลบให้ลบ พื้นที่กว้างใหญ่แค่ไหน เติมพลังบวกให้นะคะ อ่าพอดีตอนนี้แบตก็เหลืออยู่สิบเก้านาเอ่อสิบเก้า แต่วันนี้พี่ขึ้นกับเพื่อนนะขึ้นห้องพี่นะขึ้นแต่ขึ้นขึ้นห้องเขาไม่เป็นไรนะ พอมาขึ้นห้องพี่เนี่ย ก็ อ่าถ้าจบแล้วก็ต้องขอความรู้บ้างนะคะเผื่อว่าจะมีอะไรที่เอ่อแนะนำได้นะคะ เอ่อก็อ๋อเหรอ เขาไม่แจ้ง เขาไม่แจ้งแต่ว่าเราเอ่อ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ และน้องออนอายุเท่าไหร่คะ หนึ่ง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  หนึ่งหนึ่งห้าห้าครั้ง นี่มันสะดุดอยู่เรื่อยมันสะดุดอ่ะมันสะดุด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเครื่องร้อนหรือเปล่า น้องพรพันธ์ทานข้าวหรือยังคะทำกับข้าวหรือยังคะ แต่วันที่ยี่สิบเดือนหน้าหนุนตั้งอีกดังตั้งนาน แต่เนี่ยลูกค้าเก่าค่ะ พี่จะมีลูกค้าเก่าๆนะคะส่วนมากก็จะสุขภาพแข็งแรงนะคะเป็นสิ่งที่ดีนะคะคุณแม่นะคะเอามันเข้าใจเห็นมันมันเยอะนะคะมันเยอะเห็น ดกมากเลย ขอบคุณนะคะคุณอ้อมเดือนนะคะแต่ชอบนามสกุลนะกลิ่นดอกแก้วนะคะ นามสกุลเพราะ มากนะคะ ขอบคุณมากๆกว่าจะออกจากที่บ้านไปกว่าจะไปถึงที่ทำงาน สี่ทุ่ม ไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะก็หายไป ขึ้นมาแล้วก็หายไปเพื่อนเพื่อนในบ้านก็หลายคนอยู่นะคะเออสวัสดีค่ะแม่นุชสวัสดีค่ะ พอดีเดินออกไปทำธุระนิดนึง คุณพงษ์สายป่า คุณสาถ้าเกิดว่า ท่วงนอนไปนอนได้เลยนะขอบคุณมากๆเลยนะคะ สองสองทุ่มนะคะ หมดสองทุ่มก็น่าจะลงเพราะว่ากลัวโทรศัพท์ไม่ไม่ไหว พอขึ้นมารอบนึงแล้วก็หายไปขึ้นมารอบแล้วหายไปมันคงจะร้อนน่ะ ขอให้อร่อยเลยนะคะ เนี่ยผมยังไม่ได้ย้อมเลย <laughs> โทรศัพท์มาจะพิมพ์เอ้า พิมพ์พิมพ์ผิดพิมพ์ถูก ไม่จ้าอยู่บ้านอ๋อ อ่าคุณอะไรนะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่าน่าจะเป็นเป็นเพราะพี่ไปดู ไป อันนี้พี่ถามนิดนึงนะคะ อย่างสมมติว่า ข้อความที่แบบว่าเพื่อนส่งมาอะไรอย่างเงี้ย เคยเป็นไหมเคยมัน มันก็กลัวว่าจะ หายไป เหลืออีกสิบนาที นะคะคุณพงษ์จบแล้วยังจ๊ะ ผ่านแล้วยังคะปลอดภัยนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ วันก็น่าจะขึ้นแค่ คุณทองพูนเชื้อมีแรงกำลังรับชมนะ เหมือนเพลียนะแบบรู้สึกว่าเพลียอะไรเงี้ย คือถ้านอนดึกๆหลายๆคืนเนี่ยคืนนี้เดี๋ยวขอขอนอนแต่วันหน่อยเดี๋ยวลงไลฟ์แล้ว เนื้อหา ดูน้อยลง เนื้อ มัน